สวัสดีค่ะ วันนี้ไทยคอนเทนเนอร์กรุ๊ปนะคะ พามาชมตัวสินค้าที่เป็นห้องน้ำเดี่ยวของทางไทยคอนเทนเนอร์กรุ๊ปนะคะ ตัวนี้นะคะสามารถโยกย้ายนะคะไปใช้งานต่างๆนะคะ หรือว่าจะติดตั้งถาวรได้สำหรับไม่ว่าจะเป็นตัวไซต์ก่อสร้างร้านอาหารนะคะสำนักงานต่างๆนะคะ สามารถตั้งกลางแจ้งได้เลยค่ะ ตัวฟังก์ชันการใช้งานเดี๋ยวเราจะพาไปชมรอบๆกันก่อนนะคะ ในส่วนของตู้นี้นะคะ วัสดุจะเป็นตัว ไอโซวอล ทั้งใบนะคะ รอบตัวเลยนะคะ รวมถึงฝ้าเพดานด้วย สามารถตั้งกลางแจ้งได้เลยนะคะ ในส่วนของตัวนี้นะคะ ด้านบนเราจะติดหูมีรูเกี่ยวไว้สำหรับรถขนส่งที่เป็นเฮียบนะคะ สามารถโยกย้ายได้สะดวกยิ่งขึ้น ตัวฐานนะคะ เรายกฐานสูง สิบ เซนค่ะ เพื่อใช้สำหรับตัวต่อท่อน้ำเสียภายล่างนะคะ เพื่อให้ลูกค้าไปติดตั้งระบบหน้างาน แล้วก็มีติดตั้งตัวสายไฟออกมาด้านนอก เพื่อให้ลูกค้าต่อไฟใช้ระบบภายในได้นะคะ ตัวหลังคาตัวนี้นะคะ เราจะทำเป็น slope ค่ะ ด้านหน้าสูงกว่าด้านหลังนะคะ สิบ เซนด้วยกันนะคะ เพื่อป้องกันการค้างของน้ำฝนค่ะ ในส่วนของดีไซน์นะคะ เราจะติดตั้งตัวอ่างล้างหน้านะคะ ไว้บริเวณด้านนอกแบบนี้นะคะ เพื่อความสะดวกสบายนะคะ ของผู้ใช้งานนะคะ ก็คือถ้ามีผู้ใช้งานหลายท่านนะคะ พอใช้เสร็จสามารถออกมาล้างหน้าด้านนอกได้ เดี๋ยวจะมีติดตั้งตัวกระจกทีหลัง ด้านหลังมีท่อน้ำดีนะคะ เป็นบริเวณน้ำดีเข้าไปในระบบตู้ตัวตู้ห้องน้ำใบนี้นะคะ ตัวโครงสร้างทั้งหมดนะคะ สามารถตั้งกลางแจ้ง outdoor ได้เลยนะคะ ตัวประตูนะคะ เราใช้เป็นบาน พี วี ซี นะคะ ขนาด เจ็ดสิบคูณสอง เมตรค่ะ สามารถเปิดออกได้นะคะ เป็นแบบเปิดออกเพื่อป้องกันนะคะ ก็คือสามป้องกันเพิ่มพื้นที่ภายในนะคะ เพื่อให้กว้างขวางยิ่งขึ้น เดี๋ยวพาไปชมด้านในกันค่ะ พอเปิดออกมานะคะ แบบนี้เลย เราด้านในนะคะ ก็จะมีกอดล็อกแบบนี้นะคะ ด้านในนะคะ ตัวสเปคของห้องน้ำตัวนี้นะคะ เริ่มจากตัวพื้นก็คือจะเป็นกระเบื้องยางห้องน้ำเกรด A พรีเมียมเลยนะคะ ระบบไฟฟ้านะคะ ก็คือจะมีตัวระบบไฟฟ้าครบครัน สุขภัณฑ์ครบครันค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูทีละส่วนกัน ตัวกระเบื้องตัวนี้นะคะ เราติดตั้งนะคะ แบบแน่นหนาแบบปูนสามารถใช้งานได้ทนมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ระบบเดินท่อต่างๆ แล้วก็ตัวผนังนะคะ มีมอกทุกชิ้นรวมถึงระบบไฟฟ้าด้วยนะคะ ตัวระบบไฟฟ้าเข้ามาถึงนะคะ ก็คือเปิดสวิตช์บริเวณด้านข้างค่ะ บริเวณนี้เลยนะคะ เป็นตู้กล่องสวิตช์แบบนี้นะคะ พอเปิดออกมานะคะ เราใส่กล่องกันน้ำไว้นะคะ มีทั้งตัวเปิดระบบไฟฟ้านะคะ แล้วก็ตัวพัดลมดูดอากาศ ตัวรางเดินสายไฟเราใช้ของ เอส ซี จี ค่ะ เป็นเกรด ดี ทุกชิ้นเลยนะคะ ตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ไฟนะคะ ก็คือลูกค้าไปต่อระบบสามารถติดตั้งตัวคัตดาวน์ตัวนี้ไว้ก่อนได้เลยนะคะ มีฟลูออเรสเซนต์หนึ่งดวงค่ะ แล้วก็จะมีตัวพัดลมดูดอากาศหนึ่งตัว ส่วนของสุขภัณฑ์นะคะจะครบครันเลยค่ะ มีชักโครกนะคะ สายฉีดชำระค่ะ รวมไปถึงฝักบัวสามารถอาบน้ำได้นะคะ ตัวนี้นะคะก็คือราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะ ใครสนใจนะคะสามารถติดต่อเข้ามาที่ไทยคอนเทนเนอร์กรุ๊ปได้เลยค่ะ สามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันได้ตามใจของทางลูกค้าเลยนะคะ ไม่ว่าจะโยกย้ายตัวสุขภัณฑ์ทำไซส์ทำให้เล็กลงหรือใหญ่ขึ้นนะคะ หรือว่าจะเปลี่ยนสีปรับสีปรับฟังก์ชันต่างๆ สามารถแจ้งเข้ามาได้ที่เราเลยนะคะ เรายินดีให้บริการตั้งแต่การออกแบบ survey ติดตั้งหน้างาน แล้วก็บริการหลังการขายค่ะ ใครสนใจตู้ห้องน้ำเดี่ยวแบบนี้นะคะ โทรเข้ามาเลยค่ะที่ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เจ็ด เจ็ด สาม หรือแอดไลน์แอดมาเลยค่ะที่ แอท ไทยคอนเทนเนอร์ ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ